สวัสดีครับน้องอิ่วนะน้องอิ่วทำไมถึงใช้คำว่าลุงเกียง
สวัสดีค่ะ อ๋อ พ่อค่ะ
คุณพ่อ
ใช่ค่ะ
รับทายาทมาอีกทีหนึ่งคุณพ่อขายมากี่ปีแล้ว
พ่อขายมาประมาณ เริ่มต้นปี สามเจ็ด สามสิบ ปีแล้วค่ะสามสิบ
สามสิบปีขายอยู่ตรงนี้เหรอ
อ่า ไม่ค่ะ พ่อเริ่มต้นจากที่มอมหิดลศาลายา มันเป็นตลาดนัดวันศุกร์อะค่ะ
ที่ศาลายา
ใช่ค่ะ
มอมหิดลแถวศาลายาเนี่ยแล้วก็
ใช่ ใช่ค่ะ
ย้ายมาตรงนี้แล้วตรงนู้นขายอยู่ไหม
อ่า ตรงนู้นยังขายอยู่ทุกวันศุกร์ค่ะ พอดีว่าหนูออกจากงานแต่ก่อนทำงานบริษัทก็ออกจากงานมาขายที่นี่ได้ประมาณ
อ่าฮะ อ่า
ห้า ปีค่ะ
ง่ายๆจับเงินเดือนแล้วมาจับเงินสดอ่าโอเคสูตรนี่มาจากคุณพ่อโดยเฉพาะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
คุณพ่อขายมาสามสิบปีเรามาต่อยอดอีกทีไหม
ใช่ค่ะ
ต่อยอดได้ทำอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็ทำแบรนด์ ทำโลโก้ ทำอะไร แล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์ ทำเพจอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ่าแต่เพจก็มีอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็มาเปิดออนไลน์ขายตามแพลตฟอร์ม
โอ้ดีเดี๋ยว อ่าเราขายเนี่ยขายชามละเท่าไหร่
ช่วย ห้าสิบ บาทค่ะ
ห้าสิบบาทถ้วยละห้าสิบบาทในหม้อหนึ่งอ่ะกี่ถ้วย
ประมาณ ร้อย ถ้วยค่ะ
หม้อหนึ่งหม้ออย่างเงี้ย
ใช่ค่ะร้อยถ้วย
ร้อยถ้วยถ้วยห้าสิบบาทก็หม้อละห้าพัน
ใช่ค่ะ
อืมขายวันหนึ่งกี่หม้อ
ก็มีรอบเช้ากับรอบบ่าย รอบละหม้อ
เอ
ค่ะ
อรอบละหม้อนะครับก็มีเครื่องก็ยังมีเส้นมีไข่นกกระทา
ใช่ค่ะ มีไก่ มีไก่ฉีกค่ะ
มีไก่ไก่ฉีกนะครับข้างในก็ไม่มีอะไรคือง่ายๆเป็นพื้นฐาน
ค่ะ
step step นะครับถามว่ากระเพาะปลาเนี่ยที่อยู่ในหม้อใบเนี้ย
กระเพาะปลาแท้ค่ะ
กระเพาะปลาแท้เลย
ใช้ม้วนเล็กเข้ม เป็นม้วน
อ่าฮะ
เล็กๆ สั้นๆก็ประมาณนี้ค่ะ
อ่าฮะ
ยาวประมาณนี้
อืม
แล้วแต่แบบค่ะ มันมีหลายเกรด
อืมวันหนึ่งขายหมดไหมสองรอบ
หมดค่ะ
วันกี่รอบวันขายวันสองรอบ
สองรอบ
เช้ารอบหนึ่งเริ่มกี่โมง
เช้าก็หกโมงค่ะ
ครับผม
ก็ถึงประมาณเก้าโมง แต่บางทีก็หมดก่อน
อืมแล้วก็เย็น
เย็นก็มาตั้งประมาณเนี้ยค่ะ บ่ายโมง
บ่ายโมง
แล้วก็ประมาณทุ่มหนึ่ง ตลาดปิดประมาณทุ่มหนึ่งค่ะ
หมดแล้ว
ก็หมด
แล้วแต่หมดก่อนหมดหลัง
ใช่ค่ะ
คือยังไงทุกวันขายทุกวันไม่มีวันหยุดเลย
หยุด อ่า วันศุกร์ก็จะไปช่วยพ่อที่นู่น
อ๋อผมเชื่อพอว่าเป็นตลาดนัดใหญ่
ใช่ ใช่ค่ะ
วันที่นู่นขายเยอะไหมถ้าเป็นตลาดนัด
เยอะค่ะหลาย
ที่ศาลายา
ประมาณสามหม้อ
แต่รับเหมาออกนอกสถานที่หมด
รับค่ะ
ง่ายๆคือถ้าคุณผู้ชมนะดูรายการแล้วอยากจะเอาน้องอิ่วนะครับไปโชว์หน้าที่ไหนหรือจะเอาไปทั้งร้านเลยยกไปก็เหมาไปได้
ได้ค่ะ
คือในเขตพื้นที่เกินกี่กิโลเพิ่มอีกห้าร้อย
อ่า อ่า ยี่สิบ กิโล เกิน ยี่สิบ กิโลขึ้นไปเพิ่ม ห้าร้อย
นะครับง่ายๆคือค่ารถง่ายๆเลยคุณผู้ชมถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสะดวกสบายนะครับกับกระเพาะปลาแท้ๆนะให้น้องอิ่วฝากร้านเลยดีกว่าครับผม
ก็ฝากร้านด้วยนะคะ กระเพาะปลาลุงเกียงค่ะ สาขาสี่แยกทศกัณฐ์นะคะ ก็จะหยุดวันศุกร์อาทิตย์จันทร์
ขายสองรอบ
ใช่ค่ะ รอบเช้ากับรอบบ่าย เอ่อ หกโมงถึงเก้าโมงเช้าค่ะ แล้วก็รอบบ่ายประมาณบ่ายโมงครึ่งค่ะ ถึงประมาณหนึ่งทุ่มตรงค่ะ
รับออกงานนอกด้วย
รับออกงานนอกสถานที่ค่ะ ก็ขั้นต่ำก็หนึ่งร้อยที่ขึ้นไปค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องอิ่วเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตทางรายการชิมสักถ้วยหนึ่ง
ได้ค่ะได้ค่ะใส่เส้นไหมคะ
นะครับขอบคุณมากครับไม่ใส่ดีกว่าครับ
โอเคค่ะ
ไม่ต้องเยอะนะครับอ่า
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ่า คุณผู้ชมครับน้องอิ่วจัดมาให้หนึ่งถ้วยนะครับถ้วยนี้ห้าสิบบาทนะครับอย่างที่เห็นนะครับมีกระเพาะปลามีเนื้อไก่มีไข่นะครับ ห้าสิบบาทถือว่าไม่แพงนะคุณผู้ชมนะน่าทานด้วยนะคุณผู้ชมแล้วที่สำคัญคือเป็นกระเพาะปลานะเดี๋ยวลองชิมดูก่อน ร้อนอ่ะคุณผู้ชม แต่อร่อยนะ ทำไมคงความอร่อยได้ขนาดนี้สามสิบปี
ก็จะมีสูตร ตวงแบบว่าเป๊ะๆเลยอะค่ะ
คือเราไปตามสูตรของคุณพ่อเลย
ใช่ใช่ค่ะ
อืมถ้าเราไปประยุกต์ จะไม่ประยุกต์
ก็มีบ้าง อาจจะเพิ่มแบบว่าเอ่อเห็ดหอมอะไรอย่างเงี้ยมากบ้างค่ะถ้าสมมติถ้าลูกค้าต้องการเนื้อปูก็จะสั่งพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม แล้ว
น่องไก่เนื้อชอ่าบอกเราก็ได้ค่ะเราจัดให้
ลูกค้าซื้อมาเอง แล้ว เอาผมนี่นี่เลือดครับคุณผู้ชมเลือดหมูครับ
ค่ะแค่
อร่อยครับคุณผู้ชม อร่อยเลยทีนี้ขนาดไม่ได้ปรุงเลยนะครับแค่ใส่จิ๊กโฉ่วไว้นั่นเอง นะครับเป็นซอสเปรี้ยวนะครับแล้วพริกไทยเติมไปเนี้ยทานได้ละห้าสิบบาท ไม่แพงครับ อร่อยเลยครับ วันนี้ผมต้องขอขอบคุณบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์นะครับที่พามากินของอร่อยในตลาดสี่แยกทศกัณฐ์แห่งนี้ครับเป็นตลาดนั้นนะครับบอกแล้วขอบคุณน้องอิวด้วยที่ให้มาชิมกระเพาะปลาที่สุดแสนจะอร่อยขนาดนี้นะครับกับใหม่อีซูดีแม็กเหนือลิมิตพิชิตโลกครับ